อ่ะความรักครั้งใหม่เป็นยังไงบ้างอุ้ยพี่ถาม
อ่ะสวัสดี
มา
ตรงออก
มาแรงรุนแรงมาก
เริ่มเลยอ่ะคุณน้ามา
ก็ดีค่ะ happy ค่ะ
เออ
มันไปเริ่มต้นกันยังไงบิว
ก็เจอที่ทำบุญค่ะ
ฮะเจอในวัดเหรอคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ก็แบบไปทำบุญกัน
วัดอะไร
จ้า
วัดที่วัดอะไร
เป็นแบบเหมือนสถานที่ที่แบบปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ปฏิบัติธรรม คือต่างต่างฝ่ายต่างไปปฏิบัติธรรม
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไปเจอกันที่นั่นเฉยๆไม่มี
ความสดมีบทอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่แล้วก็
<laughs> ไม่ก็คือแค่ว่าวิวอะที่ถ้าคนเห็นก็คือเหมือนไปชอบมูชอบอะไรอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็น่าจะเป็นช่วงไม่แน่ใจที่ผ่านมาค่ะ ก่อนก่อนช่วงช่วงเขาดาวน์หรืออะไรพวกอย่างนั้นนะคะ
อ่า
แล้วคือเขาไปปฏิบัติธรรมด้วย
ใช่พี่แม็กก็ไปแบบไปสวดมนต์แล้วก็ค่อยเจอกัน
เออแล้ว
แล้วคือทำความรู้จักกันยังไงวิวหรือว่าหรือว่ารู้จักกันอยู่
คือเขาโสดไหมตอน
โสดโสดก็คือจริงๆคงเคยเจอแบบตามร้านอาหารเขามั่งมั้งคะเพราะว่าเขาก็ทำร้านอาหารเยอะอะไร
แล้ว เออ
แต่ก็ไม่ได้รู้จักกันเหมือนเขารู้จักแบบพวกเพื่อนๆคนอื่นในวงการแต่ก็ไม่ได้เคยได้คุยกัน
แล้วใครสใครสตาร์ทก่อน
ก็ทักทายกันเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ในแนวโน้มที่แบบว่าเออรู้สึกว่าเขาเริ่มมาจีบเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็ไม่ได้ว่าเริ่มมาจีบกันเหมือนคุยกันแล้วก็ไลฟ์สไตล์ตรงกันเฉยๆแบบเริ่มเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออะไรอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้คือพี่ขออนุญาตคือแลกไลน์กัน หมายถึงว่าเริ่มรู้จักกันแล้วคุยกันตั้งแต่สถานปฏิบัติธรรม
เออไม่ตอนนั้นคือแบบแค่ว่าแบบเออก็แท็กรูปไอจีกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันเริ่มมันเริ่มที่ความรู้สึกว่าเอ้ยมันรู้สึกมากกว่าเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักตอนไหนพี่วิว
ก็แค่ว่าคุยมาแล้วแบบสบายใจเหมือนคุยเล่นเรื่องทั่วไปเฉยๆอะค่ะแล้วก็เออชอบอะไรคล้ายๆกันแบบว่ากินข้าวกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยดูหนังฟังเพลงไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลานานไม่กว่าจะพัฒนาจากเพื่อนกลายมาเป็นแฟน
ก็ก็สักระยะหนึ่งเลยค่ะ
ตอนนั้นคิดว่า
รู้จักกันตั้งแต่ปีปีที่แล้วอะครับ
ส่งหนังสือ
เป็นเป็นสิ้นป
สิ้นปีที่
ี
ประมาณครึ่ง
ใช
แล้ว
ปี
่ใช่
อ๋อ
ค่ะความน่ารักของแม็กเป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไง
น่ารักน่ารัก
เหมือนเขาลงรูปข้างรักวิวน่ะ
เออ
ก็ดีค่ะ <laughs> คือไม่ก็รูปเล่าหมดแล้วเนอะอะไร
เออ
เออ
เงี้ย ก็ดูในไอจีแล้วกันนะคะใช่
คือเราเราเราแพ้อืม
ไม่งั้นพี่ถามวิวอะ ถามวิวอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากศึกษาผู้ชายคนนี้
ก็จริงใจค่ะจริงใจแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบคุยง่ายๆสบายๆไม่มีอะไรแบบมันไม่ได้เยอะเกินไปไม่ได้แบบแรกๆก็เริ่มแบบง่ายๆคุยเล่นๆแบบชิลๆอะค่ะเออเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องแล้วก็ดี
เราแพ้ทางผู้ชายสไตล์นี้เลย
ก็ใส่ใจดูแล take care ดีค่ะ
ส่งบทสวดมนต์อะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ <laughs>
เออแล้วได้
วิวแล้วมันใจอ่อนใจ
มันดูเหมือนแบบไม่ใช่ช่องทางอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมแต่แบบ
ใช่ไงแล้วมันใจอ่อนใจอ่อนเปิดใจยังไงอ่ะวิวตอนนั้น
เออคือจริงๆแล้วมันก็เหมือนเราเราก็อะทำงานไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเล่นๆแบบไม่ได้มีอะไรก็ enjoy ชีวิตอยู่แล้วแล้วก็ก็ดีก็ถ้ามีคนหนึ่งที่แบบคุยกันมีเพื่อนที่แบบดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เริ่มแบบเปิดใจกัน
อืม
แล้วก็คบหา
อ่ะวันที่ตัดสินใจลงรูปเรามีเขามีคุยกับเราไหมว่าเขาจะลงแล้วหรือว่าเราจะลงหรือยังไง
ก็เขาก็คุยค่ะว่าแบบเออเดี๋ยวจะลงแล้วนะในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่ว่าเปิดว่าจริงใจให้เกียรติเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานะตอนนี้ถ้าพี่ควรถาม
แฟน
แฟน
เออ
แฟนค่ะแฟน
ก็คบหากันค่ะใช่
จะว่าคบกันมาประมาณได้ประมาณเดือน ถูกไหม
ใช่ใช่นิดนิดสองเดือน
เดือนกว่าๆเกือบสองเดือน
ใช้สถานะแฟนมาประมาณสองเดือนแล้ว
ใช่ เดือนเดือนนี้สองเดือนใช่
ใช่ไหมเดือนแล้วเป็นไงบ้างพอมาใช้สถานะแฟน
เออก็ดีค่ะก็โตโตแล้วอะเนาะพี่ๆพอมาถามอย่างงี้ก็รู้สึกแบบ
เออ
<laughs> เด็กมากเลยอะ
ความรู้สึกความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมจากเพื่อนมามาใช้คำว่าแฟนแทนอะไรเงี้ย
อ่ามันก็มันก็สบายใจแค่ว่าเออมันคบสบายใจกันไปแล้วก็รู้สึกว่าเออเราโตแล้วมันก็ไม่ใช่การที่แบบ หวานแหววเยอะๆแล้วเดี๋ยวแบบต่อต่อไปนานๆจะเป็นยังไงเราก็ค่อยๆดูกันไปอะค่ะ
เออ ไม่ไม่มีโปรโมชั่นใช่ไหมสำหรับแม็กตั้งแต่คบเรามา
หวังใจว่า <laughs> ให้ให้เป็นแบบเออโปรโมชั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ดีค่ะ
เออ
แล้วสำหรับวิวเขาคลั่งรักไหม
ได้
สองเดือน
ค่ะ
ดูเขาคลั่งรักไหมให้ให้คะแนนเขาเท่าไหร่ความคลั่งรักของเขา
เออก็ เป็นประมาณโอ้ก็เต็มอยู่นะคะเต็มที่อยู่
เออ
เออ
ดีดีน่ารักค่ะ
อย่างอย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับที่ความวันวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาวาเลนไทน์แรกของเราด้วย
ก็น่ารักก็ทานข้าวกันปกติใช่ก็
เออ
ก็ ไม่เหงา <laughs> ค่ะ
เออ เขาเขามีของขวัญอะไรให้วิววาเลนไทน์แรกสำหรับเราสองคน
ไม่มีอะไรเลยพาไปกินข้าวธรรมดาค่ะก็ดอกไม้เล็กๆน้อย
จริงๆเพื่อนๆรอบตัวเรารู้ไหมคะวิว
เซอร์ไพรส์น่ะ
หรือว่าทุกคนก็เซอร์ไพรส์กันหมด
ๆเหรอ
ใช่
ก็รู้ค่ะแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้อยากจะแบบเราก็แบบใช้ชีวิตปกติถ้าคนเห็นวิวก็เหมือนแบบทำงานไปแล้วก็ส่วนเรื่องแบบส่วนตัวไลฟ์สไตล์เราก็ใช้ชีวิตปกติไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยปกติเพื่อนเพื่อนก็รู้จักอยู่แล้ว
แต่พอหลายคนมองว่าเราดีใจกับดีใจกับเราเพราะว่าเรากลับมาสดใสยิ้มได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคนที่แบบว่าเออแบบให้ให้กำลังใจแล้วก็จริงๆมันก็ไม่รู้เนาะแบบในอนาคตต่างๆแต่แบบรู้สึกว่าเออตอนนี้ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็
อืมอืม
happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคอมเมนต์ด้านลบมันก็ยังมีผลต่อ
คือก็ไม่ได้ค่อยเห็นอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรมาเลยอยู่แล้วอ่ะวิวก็แบบจบวิวก็มีแบบชีวิต
อืม
happy ดีในทุกทุกวันนี้อะไร
อืมไม่งั้นคำถาม basic เราคาดหวังยังไงบ้างกับความรักครั้งใหม่ที่
อืมก็ไม่คาดหวังนะคะแบบว่าการเจอกันก็ยังไม่คาดหวังเลยมันก็เป็นอะไรที่แบบบังเอิญเจอหรือว่ามันก็เป็นเวลา timing ของมันอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้มันเป็นไปค่ะ
แต่พอตั้งแต่คบกันมันดูชีวิตดู slow life สบายไปไหนก็แบบ
เอ
เธอพร้อมฉันพร้อ่ม
อจริงๆวิวเป็นคน slow มากอยู่แล้วค่ะ <laughs> ค่อนข้างเอื่อยๆแบบเฉยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เออมีคนมา slow life ด้วยกันเลย
สไตล์เราสองคนก็ไปด้วยกันเลย slow life เหมือนกัน
ก็อืดไปใหญ่เลยแต่ว่าเออพี่เขาก็ค่อนข้างแบบเออให้ไปทำนู่นทำนี่ไปออกกำลังกายไปกินแบบชวนทำแบบกิน healthy
กิจกรรม
เอ
ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ
ไปในทางที่ดีก็น่าจะดีอะค่ะ
เราทำได้ไหมเพราะว่าพี่ก็ชอบเอะอะร้อนเอะอะออกกำลังกาย
หนูก็บอกว่าหนูเหนื่อยไปกินกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยไปแบบ
<laughs>
ข้าวเถอะไปกินหาของอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีมีอะไรที่เขาชวนแล้วเราเราต้องปรับตัวหรือว่าเอ้ยอันนี้เราปกติเราไม่ค่อยทำ
ไม่มีค่ะจริงๆไลฟ์สไตล์มันเข้าเข้ากันได้ดีค่ะแบบว่าก็วิวก็วิ่งอยู่แล้วถ้าคนเห็นแบบวิ่งกินชอบ
เออ
enjoy eating ไปเที่ยวคาเฟ่อยู่แค่เนี้ยค่ะ
เออ
ง่ายๆง่าย
แต่เราห่วงเขามันก็ชอบโชว์ซิกแพค
ฮะ
เสียงดังหาเลยเหรอ
ฮะ ฮะ
หาหา
แม็กแม็กขาวมากอะไรเงี้ย หมายถึงว่าผิวขาวมาก
ค่ะก็ข่าวตามที่เห็นค่ะแต่หมายถึงว่าตามรูปในไอจีอะไรอย่างงี้ใช่เราก็แค่แบบเออถ้าเขาดูแลตัวเองดีก็ดีไปเราก็ต้องดูแลตัวเองตามอะไรเงี้ย
เออแล้วเขามาวิ่งกับเราไหมเพราะเราชอบวิ่ง
เขาชวนไปวิ่งสาธารณะในสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีดีดี
แล้วเราปฏิบัติธรรมยังปฏิบัติกันต่อไหมคะหรือว่าไงทำบุญ
เอ้ยยังชวนสวดมนต์กันอยู่นะคะเออไปในทางที่ดีอยู่ค่ะใช่
เรียกว่าผลบุญหนุนนำไหมตอนนี้
ทุกคนก็ทำบุญเยอะๆนะคะ
วิว อันนี้อันนี้พี่ควรถามแบบว่าก่อนอันนี้เคยไปขอพระแม่รัศมีอะไรเงี้ยขอแบบขอเรื่องแฟนอะไรเงี้ยมันถึงปัง
จริงๆวิวอ่ะเป็นคนเหมือนชอบไหว้พระอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องความรักเนี่ยถ้าตอนเด็กๆก็คงไหว้กันเยอะเนาะแต่แบบเราก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นตัวเองที่แบบดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เป็นกำลังใจได้แต่ว่าก็ต้องต้องทำให้ดีๆด้วยนะ
อืม
ค่ะไม่ต้องไปแก้บนอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่มีไม่ม
เอาแสดงีว่าสิ่งที่เราขอกับสิ่งที่เจอตอนนี้มันโคละ
คือหนูว่าหนูไม่ได้ขอแต่หนูแค่แบบสั่งสมบุญแล้วเดี๋ยวว่าเจอคนที่ศีลเสมอกันก็ไปเจอกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าบุญจะหนุนนำ เอออันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำจากรุ่นพี่เลยจากคนโสด
รุ่นพี่บุญ
แนะนำคนโสดคือไปทำบุญกัน
ใช่
เออ
เยอะ
ทำบุญคิดดีทำดีนะคะทุกคน
จะได้มีความรัก
หลายคนชมว่าแบบว่า
<laughs> ใช่
ดี
หลายคน
ค่ะ
ๆค่ะ
ชมว่าวิวกับแม็กหน้าคล้ายๆกัน
นี่แหละกี่คน
ความขาวอะไรใดๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
หนูไม่ขาวเท่า
เขาบอกว่าเหมือนหน้าเนื้อคู่กันจะหน้าคล้ายๆกัน
<laughs> อ๋อเหรอคะ
เออแต่หน้าเหมือนกันนะ
อืม
อ๋อก็มาก็ดีค่ะพี่เขาก็หล่อดี
จะมีงานคู่ไหม
เออ
เออ
งานคู่ไหมพี่ได้ไปสัมภาษณ์ไหม
ก็รออนาคตแล้วกันนะคะ
ไม่ติดเนาะ
อ่า
รอดู
ถ้าแบบจ้าง
ค่ะไม่ได้ติดอะไรค่ะ
แหม
ๆโอเค
โอเคค่ะ
แฮปปี้ดีขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใจกับวิวด้วยนะ เดี๋ยวจะไปทำบุญกันแล้ว